สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องบูอิจิโร่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมมินิโอยิงปืนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เล่นกันเลย ดูเพื่อนกันนะเพื่อนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย นี่ หมดทีมเนาะ เริ่มเลย แต่งชุดผมเพิ่งได้มาแค่นี้ ผมก็เพิ่งได้มาใหม่ตาก็เพิ่งได้มาใหม่ฮะ มาแล้วเริ่มแล้วเนี่ยผมโคตรเก่งเลย พี่แต่คนนี้น่าจะเก่งกว่านะ29แล้วอะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรก เก่งทั้งนั้นเลยอะ ผมรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเก่งมากที่สุดในตรงนี้ ว่านะ เกมนี้ผมยังไม่มีแฟนเลยด้วย แน่นอน ผมโชว์ skill ขั้นเทพได้เลย ผมจะยิงมั่วนะเนี่ยผมยิงมั่ว ผมชอบยิง แบบธรรมดาเนาะ ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว เสียงปืนมันจะดังไปหน่อยนะครับผมเลยต้องตะโกน ผมเคยได้ที่หนึ่งครั้งแล้ว ไม่ผมเคยได้ที่หนึ่งนะ ใครเนี่ยได้ที่หนึ่งผมอยากรู้มากเลยอ่ะ ใครได้ที่หนึ่งนี่ดีเลย จะได้ครองได้ เฮ้ยผมครองรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเว้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโชคดีโชคดี วันนี้โชคดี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  ดีจังดีจังวันนี้ดีจังทำไมวันนี้มันดีจัง โอ้โห โอ้โหเย็ดเจ้ ยิงได้ยิงเลย เอาล่ะเอาล่ะ เอาเฮ้ยตายได้ไงวะ ใครแอบซุ่มยิง ใครยิงอ่ะต้องเปลี่ยนปืนแล้วไม่ได้ไม่ได้ เย้ ทำได้ทำได้ โอ้โห มันเลยมันเลย โอเค อ๋อ จัดไปเลย นัดเดียว ผมอยากได้ปืนนัดเดียวตายได้อะ อย่างนั้นอะ อันนี้ผมเพิ่งเล่นไง ซื้อไม่ได้เนาะ ซื้อปืนใหม่ไม่ได้ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกปืนด้วยนะ ปืนคนอื่นเขาอาจจะดีก็ได้นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ผมชอบยิงแบบเนี้ย เดินไปหลบไป เดินไปหลบไป มันจะได้ไปเอาชนะเพื่อนเก่าผมได้ไง เพื่อนเก่าผมแบบ เทพอย่างเทพ แบบเทพ แบบเทพ แบบเทพเลยอะ ขนาดเป็นผู้หญิงนะเนี่ย เพื่อนผมอะ มันเทพกว่าผมเลย เฮ้ย อันนี้ผมได้ที่ 1 ผมเคยยิงได้ 29 แล้วนะ อันนี้ผม 18 ออก 18 ปืนนี้ดีกับผมที่สุดเลยปืนนี้ ผมอยากได้เสื้อเชิ้ตนี้มากเลย มันดูดีครับ เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว แล้วไป เนี่ยผมอยากได้ปืนเนี้ย เนี่ย ปืนเนี้ยโคตรเท่เลย แต่ผมยังไม่มีอะไรพอเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย